แล้วเพื่อนๆก็กลับมาเพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่กับช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กับกิจกรรม naughtydeviling นะครับวันนี้วันที่ 7 ยับนะครับจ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 ับไม่จับไม่จับนะครับเราไปหา Angel Deviling กันดีกว่านะครับไป วันนี้เราอยู่ที่เมืองพายอนนะครับพายอนเราก็ให้ออกซ้ายได้เลยนะครับตรงนี้นะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ROMC ขายของกันดีหรือเปล่า <laughs> ไอ้ตลาดฝืดชีพหายนะครับ อยากรวยอ่ะอยากรวยกว่านี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็คุยเรียบร้อยวันนี้ขายอะไรอ่ะ แก่นผลึกหินเหรอมันโอ้ทำไมขายแพงจัง ผลึกความทรงจำฮีโร่สะท้อนช่วงเวลาสวยงามมันเอาไว้ทำอะไรวะ ยำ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 มันเอาไว้ทำอะไรอะทุกคนทำไมแพงจังเลยอ่ะอันละ M5 นะ อ้าววันนี้มีกิจกรรมเพิ่มมาอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรม Celebration Donation หรือว่าเป็นกิจกรรม burn ขยะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะ warp ไปนะครับ warp ไปพอนเทล่ากันดีกว่านะครับเพื่อไปบริจาคขยะเนาะ เห็นพวกเทพเซียนหลายคนในกลุ่มก็พยายามจะสับขาหลอกกันนะครับ สำหรับจุดฟาร์มเนาะ ก็จุดฟาร์มผมมองว่ามันก็ไม่ได้ตายตัวนะว่าวันไหนขยะขึ้นขยะมันแพงขยะมันถูกนะครับแล้วแต่วันนะครับแล้วแต่วันเนาะแต่ส่วนมากก็ฟาร์มพวก rogue ฟาร์มพวกอีลูเนี่ยน่าจะดีกว่านะเพราะว่ามันอย่างน้อยก็ได้ของมาตีบวกด้วยของตีบวกเนี่ยขายได้ตลอดเลย เรื่อยๆเลยนะฮะ พวกแบบ main หลักของตีบวกอย่างเช่นพวกเนี่ย พวกอีลูเนี่ยนะครับพวก rogue หรือว่าจะเป็นพวกไอเนี่ยอิลูเมียมอะไรพวกเนี้ยขายได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ไอพวกยาเขียวเนี่ยก็ขายได้เรื่อยๆนะครับมันอยู่ไหนวะ เอ้า เดี๋ยวผมดูยาเขียวก่อนนะครับ เนี่ยยาเขียวเนี่ยขายได้เรื่อยๆนะครับ Awakening Potion เนี่ยเป็นสิ่งที่ขายได้ตลอดนะครับไม่เคยอันนี้นะครับ อ่ะ คุยกันหน่อยนะครับวันนี้จะบริจาคอะไรดี Feather Horn เอา horn แล้วกัน horn ถูกดีนะครับ horn กับไอ้ Fire Crystal นี่ค่อนข้างถูกนะผมมองว่า เท่าไหร่10 ครั้งเหรอ มันกดส่งทีละ10เลยไม่ได้เหรอวะ อ๋อกูต้องซื้อเหรอ ถูกพอกันนะผมมองว่าอ่ะอันนี้ก็ได้ ถูกพอกันนะครับเพราะมัน rate มัน200อ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะ203เหรอ horn เท่าไหร่ horn 180นะครับส่ง horn ดีกว่า เอ feather นี่เท่าไหร่ feather 400ไอ้บ้าใครจะ donate feather feather อย่างแพง นี่ครับก็แบ่งๆกันไปนะครับจะได้แบบ มันจะได้ไม่เปลืองมากไง ค่าความเสี่ยงมันจะได้ไม่เปลืองมาก ก็ได้กล่องตัว Celebration Donate มา10จะได้อะไรวะ โอ้ออติงสโตนโอเคอยู่นะครับก็ ไหนลองไปดูตลาดดีว่าอะไรขายดีวันนี้นะครับส่วนมากผมจะฟาร์มอยู่ตัว มันชื่ออะไรวะ ไอตัว วัวผมจะฟาร์มอยู่วัวเพราะวัวมันได้โลกด้วยได้อะไรด้วยนะ เนี่ยจะขายพวก gold sand เนี่ยขายได้เรื่อยๆนะครับ gold sand กับ hard skin เนี่ย วันนี้ขายอะไรได้บ้าง หรือขายพวกนี้ขายได้เรื่อยๆนะครับ
買い
ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันที่ 7สำหรับกิจกรรมตัว
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
naughtydeviling นะครับ อย่าลืมมาทำ quest กันด้วยล่ะนะครับ quest รายวันเนาะ